สี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางคัดในนี้ทั้งหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราเปิดเป็นคู่แรกครับสำหรับบอลเกาครับครับก็เป็นคู่ทางเยเมนครับวันนี้ต้องพบกับทางซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับคู่นี้กระแสเปิดมาแรงมากๆครับซาอุบังคับชนะถึงสองประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานครับแต่ก็ไม่ได้ยิ้มเต็มปากด้วยแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานหรือเป็นชื่อชั้นครับซาอุดีกว่าเยอะครับและในเรื่องฟอร์มเยเมนครับก็แพ้โอมานมานะผมหรือเป็นการแพ้อิรัก หนึ่งศูนย์ โดยรวมก็ย่ำแย่เนาะกับการทางซาอุครับที่นัดล่าสุดอาจจะแพ้บาเลนมาครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะทางตรินิแดดมานะครับผมด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับแล้วก็เจอกับทีมใหญ่มาอย่างทางออสเตรียก็ยังเสมอได้เจอบาเลนก็ยังเสมอนะครับผมโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางซาอุมันดูเหนือกว่าจริงๆครับแต่ในเรื่องกระแสก็แอบเปิดมาแรงอะเนาะแต่ผมมองว่าคู่นี้เจอกันจริงๆแล้วในการที่บาเลนเปิดมาครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาเป็นรองเยอะเกินไปครับผมก็มองว่าคู่นี้จริงๆแล้วซาอุก็มีโอกาสที่จะจบถึงแหละสองประตูครับแต่ผมมั่นใจว่าไม่ถึงสามแน่นอนครับผมก็ยังมองว่าทีมฝั่งเยเมนเองก็น่ามาตั้งเกมรับครับนัดนี้ให้มองไปที่ทางสกอร์ต่ำได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางบาเลนครับที่ต้องพบกับทางอิรักครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่ามีความในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยมันทางอิรักดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่บาเลนเองก็เป็นทีมที่เวลาเจอทีมใหญ่เขาเล่นได้ดีครับในเรื่องของการจัดการแผนและระบบครับบาเลนดูดีมากและในเรื่องกระแสเปิดมาโอ้โหเบาผิดปกติครับแน่นอนว่าทางบาเลนครับนัดล่าสุดก็ชนะซาอุมาได้ครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆครับกับการกับทางอิรักครับที่ชนะเยเมนมาก่อนหน้านั้นก็ชนะโอมานมานะครับผมโดยรวมแล้วถ้าให้มองจากมาตรฐานทุกอย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอิรักมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่กับการที่กระแสมันเปิดมาแอบแปลกมากเกินไปหน่อยครับกระแสมันเนี่ยแอบมาเปิดเบามากๆครับขอเพียงแค่เสมอครับก็ได้ยิ้มหวานเป็นมุมปากแล้วสำหรับทางบาเลนนะครับผมแต่ผมมองว่าคู่นี้ทางบาเลนครับก็น่าจะมีเรื่องของการตั้งรับที่ดีนะครับผมเต็มที่ก็คู่นี้ผมก็มองว่าน่าจะจบเสมอกันไปนะครับผมด้านนี้ผมเลยมองว่าบาเลนเป็นหนึ่งตัวที่น่ายิ้มมากๆครับให้จิ้มไปทางบาเลนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลอียิปต์นั่นเองครับเป็นคู่ทางพีระมิดครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางฟาโคครับคู่นี้เจอกันมานะผมสามเกมหลังสุดจบเสมอสามเกมเลยแน่นอนว่าทีมอย่างพีระมิดเองนะผมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับสำหรับสองเกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับกับการทางฟาโคครับที่ยังไม่ชนะใครเป็นการโดยการสองเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ให้กับทางจาอิสครับกับแพ้ให้กับเซตนั่นเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของมาตรฐานดูมีความแตกต่างครับแต่ในเรื่องของเอเมันเจอกันมาเสมอทั้งนั้นครับแล้วก็พีระมิดวันนี้เขาเปิดมาแรงเหลือเกินครับบังคับชนะสองประตูครับครั้งล่าสุดที่พีระมิดชนะได้ต้องย้อนกลับไปในปีสองพันยี่สิบสามเลยนะผมโดยการที่บุกไปเยือนชนะฟาโคไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่เล่นในบ้านตัวเองก็ชนะฟาโคได้สามศูนย์เนาะแต่นัดที่เล่นในบ้านตัวเองนัดล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันจบแค่เสมอหนึ่งเองนะผมแต่ในเรื่องกระแสวันนี้มันก็เปิดมาอวยที่ทางพีระมิดมากๆครับผมก็ยังมั่นใจว่าในเรื่องของโดยรวมแล้วพีระมิดมันดูเหนือกว่าจริงครับจากการที่เขาบุกไปเสมอทางอิสมาลีด้วยนะครับผมนัดนี้เขาน่าจะเอาสุดเหมือนกันและนี้ก็ขอมองที่ทางพีระมิดได้เลยอีกหนึ่งคู่นะครับและเป็นคู่สุดท้ายครับก็เป็นบอลถ้วยของอิสราเอลครับก็เป็นนัดชิงเลยนะครับผมเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับผมสำหรับมัคคาบี้ไฮฟาครับต้องพบกับทางมัคคาบี้เทลวิฟนะครับคู่นี้ head to head ชัดเจนว่าในเรื่องของเทลวิฟที่ทำได้ดีกว่าสองเกมหลังสุดครับเป็นทางเทลวิฟชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มสองทีมนี้มันดูโดดเด่นอยู่แล้วอย่าง ทางไฮฟาเองนะครับผมแข่งขันมา ห้า เกมเนี่ยชนะไป สาม ครับเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง กับการเทลวิฟครับต้องบอกว่า แปด เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไป หก ครับเสมอไป สอง มาตรฐานดูใกล้เคียงกันมากครับแต่แน่นอนว่ามันเป็น สอง ทีมบิ๊กยักษ์ใหญ่ของของลีกเนาะแต่เราก็ต้องบอกว่าเป็น สอง ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเนาะนะผมมันเป็นการที่ต้องมาวัดด้วยความแบบเขาเรียกว่า feel ประมาณแมนซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลครับในปีก่อนๆนะผมไม่ใช่ปีนี้นะเพราะว่าแมนซิตี้ปีนี้ย่ำแย่นะครับแต่ถ้ามองจากคู่นี้จริงๆแล้วผมก็ยังมองว่าเทลวิฟครับมันดูมีความขับเคี่ยวมากกว่าในเรื่องของเกมรุก possession การขึ้นบอลจุด space half มันชัดเจนมากกว่าครับนัดนี้ให้มองที่ทางมัคคาบี้เทลวิฟไว้ดีกว่านะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปเน้นๆทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมตัวแรกครับเลือกเชียร์ไปที่ต่ำคู่ซาอุครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางบาเลนครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ไปที่ทางพีระมิดครับและตัวที่สี่ครับเชียร์ไปที่มัคคาบี้เทลวิฟนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวในการเราทางเข้าดูหน้าช่องนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ